ไข่แดงอ้าวหน้าเนมตัวก่อน
สวัสดีครับพลังหนุ่มเกียรติเล็กครับ
อ้าวนี่
เพชรกาฬสินธุ์ ส.ชัยเจริญครับ
โอ้โหมันจะ โอ้โหมันเที่ยอะไรนี่นะเอ้าพลังหนุ่มเราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่เกียรติเล็กครับจะได้
กี่วัน
ก็สองสัปดาห์ได้
วันนี้ร้อยเท่าไหร่นี่ ต่อให้เขาเราเท่าไหร่ร้อยร้อยสิบเก้า
เก้า
อันนี้ร้อยยี่สิบเคยชกกันมาก่อนไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้ากว่า
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ก็ห้าสิบแปดได้ เข้ายี่สิบสอง
เรานี่ประเภทมวยเข่าไหม
ก็ได้หมดครับ
ได้หมดฝีมือ
ครับ
เขามีอะไรบ้างเพชรกาฬสินธุ์
ก็มีเตะต่อยครับ
เราได้สูงได้ยาวนะเราผลงานหลังๆเป็นไงบ้างบอกทางบ้านหน่อย
ก็ชนะไม่เดียวไรแล้วก็มาชนะน็อก ที่แสนเกต
ชนะมากี่ไฟต์แล้ว
สี่ไฟแล้ว
สี่ไฟต์โอเคไหมร้อยเนี่ยวันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบเก้านี่น้ำหนักนี่โอเคไหม
ก็ใหญ่
บีบไปไหม
ไม่ไม่สบายสบาย
พอดีพอดีนะ
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ปัตตานีครับ
อ่ะปัตตานีนะเดี๋ยวให้ทางบ้านดูเนื้อตัวก่อนนี่ปึ๊กไม่ปึ๊กนี่ซ้อมมากี่วันนะ
สองสัปดาห์
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
เราเอ้ย ห้าสิบแปด
ห้าสิบไปในกี่อิ่มนอนหลับนะ
ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์กันหน่อยไหม
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่านี่นะคู่ชกเขานะอ่าเดี๋ยวโอเคของมากน้องชายเอาเดี๋ยวมาคุยกับเพชรกันเล็กน้อยเป็นไงบ้างเจอยาวๆนี่เคยเจอไหม
เคยครับ
เคยเจอยาวงี้ไหมเจอยาวงี้ต้องอะไรต้องโหลด ต้องเตะขาด้วยไง
ครับ
เราเห็นเขามีอะไรบ้างที่ว่าที่เราเวลาชกแล้วกังวล
ครับ
เขามีศอกสูงด้วย
ครับ
แต่น้ำหนักนี่มันไม่มีผลของเราได้ได้สอง
ไม่ครับ
ของเราได้ปอนด์หนึ่งใช่ไหม
เคยครับ
น่าจะได้เปรียบนะหนึ่งเขาเอาเอาความสูงความยาวไปเราได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์
ใช่ครับ
ทีต่อทีคิดว่าวันนี้เอาเขาอยู่ไหม
อยู่ครับ
อยู่นะเอาเราซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
สอเจริญครับ
สอชัยเจริญเมื่อเช้ามาเหยียบเลยช่างเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
เป๊ะเลยนะร้อยยี่สิบเคยชกยัง
เคยครับ
ก็นั้นไม่มีปัญหาไม่บีบไม่ไม่เคยเคยทำพันมาแล้วนะไม่ใหญ่เกินไปซ้อมมากี่วันไปเสร็จ
สามอาทิตย์ครับ
สูงเท่าไหร่เรา
โลสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆอ่ะ
ห้าสิบแปดครับ
ก็น้ำหนักปล่อยๆเท่ากันนะนะ ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างบอกทางบ้านหน่อย
ชนะครับ
กี่ไฟติด
สาม
สามไฟติดเลยนะร้อยแต่ร้อยร้อยสิบเก้าร้อย
ร้อยสิบเก้า
ร้อยยี่สิบนี่นะก็ถือว่าล่าสุดชนะใคร
ชนะยอดมงคล
ที่ไหนที่
ที่ราชดำเนิน
ที่ราชดำเนินนะมันนั้นชนะด้วยลูกไง
จักแทงครับ
ของเรานี่ประเภทมวยเข่า เขาก็น่าจะมีเข่าแหลมๆนะวันนี้เอาเอาอะไรไปสู้กับเข่าอ่ะ
ไม่ครับ
อย่างอื่นนะอ้าวลูกหลานจากจังหวัด
ครับ นครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชเอาคว้าไปครับเชียร์หน่อย
ขอข้อให้ชาวนครศรีธรรมราชช่วยเป็นกำลังใจส่งครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่านี่ครับเนื้อตัวครับเพชรกาฬสินธุ์โอเค
ครับ